ครับผมเช้านี้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับผมวันที่ ยี่สิบแปด ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้มี แข่งวิ่งควายด้วยนะที่หน้า ศาลจังหวัดชลบุรี จัดลู่จัดอะไรไว้เรียบร้อยนะใครอยากไปดูประเพณีวิ่งควายนะครับปีละครั้งไปดูนะ ผมไปดูแล้วมาแล้วปีก่อนก็เลยปีนี้เลยขี้เกียจไปดู มันไกลแล้วก็แดดร้อนด้วย โอ้ยมีฝูงปลาใหญ่มากเลยใกล้เรา เดี๋ยวจะพามาดู นี่ ใหญ่มาก คนเยอะไหมครับคนยังไม่เยอะ morning นะครับคุณเคอรี่คุณหน่อยอุบลเดี๋ยวพาไปโฉบดู โซนนี้น้ำใสอยู่ แต่โซนอื่นไม่รู้ สวัสดีตอนเช้านะครับคุณรัชนกขอบคุณนะครับคุณฮันนาจิตตาสำหรับหัวใจใจ อันนี้คือปลายหาดนะครับผม ตะบอยมายังตะบอย ตะบอยมาแล้ว เริ่มตั้งแผงแล้ว เออ คนเยอะยังคนเยอะยังยังไม่ค่อยเยอะคนบางๆคนเบาๆ โอ้แต่ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ มีทุกพื้นที่ทุกหัวระแหงเลยแต่เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆว่าน้ำมันใสไหม เหมือนจะเก็บขยะมาแล้วนะ ดู สะอาดสะอาดรถเก็บขยะกวาดมาแล้วล่ะ แต่เรายังไม่อุ้ยลมมันแน่นิ่งมากเลยนะมันดูแบบ มันดู ไม่มีลมพัดไม่ไหวจริงเออตรงนี้เห็นไหมน้ำก็ใสมาถึงตรงนี้แล้ว มันผ่าน ชั้นที่เป็นโคลนไปแล้ว มันก็เลยใสอยู่ ดู ใสใช้ได้ ก็เช้านี้อันนี้คือ หาดบางแสนนะล็อกที่แปดสิบสี่ล็อกสุดท้ายปลายหาดบางแสน ข้างหน้าผมหลังกล้องนั้นก็คือฟรีโซนล็อกที่แปด ตอนนี้ น้ำน่าจะกำลัง กำลังลงนะ ผมแคปมาอยู่เดี๋ยวจะให้ดูกราฟน้ำน้ำน่าจะกำลังกำลังลงแล้วก็จะขึ้นอีกระลอกนึง ไม่แน่ใจเดี๋ยวจะให้ดู สภาพน้ำดู สวยอยู่ใช้ได้วันนี้ ใส ใสว่าสิบ่ทิมกัน ใสว่าสิมีกันและกัน ใสว่าสิฮักแพงกัน ใสว่า จะมีกันตลอดไป เห็นไหมต้องต้องรอจังหวะที่แสงมันสาดส่องมันจะเห็นแบบ เขาเรียกอะไรนะ แสงที่มันสะท้อนลงไป ใต้ผิวน้ำอ่ะ เน้นย้ำความสวย เวลาถ่ายกลางแดดเปรี้ยงๆนี่มันจะใสนะแต่มันจะร้อน นี่เห็นไหม สองจุด แปดสองน้ำกำลังลง ขึ้นสูงสุดตั้งแต่ตอนกลางคืนแล้วเห็นไหม ตอนกลางคืนขึ้นสูงสุดตอนตีสี่สามสิบสามเนี่ยสามเมตรเห็นไหมเขาเขาเขาเขียนว่าน้ำขึ้นอยู่ข้างล่าง ในช่วงน้ำลงเนี่ย มันก็ ลงต่ำสุดนี่มันเป็นตอนดึกตอนกลางคืนทั้งนั้นเลย ก็จะลงต่ำสุดตอนเช้านี้สิบโมงนะสิบโมงสิบเอ็ดนาที ช่วงนี้ก็ แดดเปรี้ยงแน่เลยน้ำน่าจะขุ่นช่วงนี้แหละใครมาเนี่ยน่าน่าจะน้ำขุ่นช่วงน้ำลงนี่แหละเพราะว่าน้ำลงมันไปเลียดกับพื้นทรายที่มันไม่สะอาด แล้วมันก็จะขึ้นอีกทีหลังเนี่ยสิบ สิบโมงสิบเอ็ดนาทีนะ ขึ้นสูงสุดก็ตอนสี่โมงสิบห้านาทีนะ โอ้ดู ถ้าผืนทรายมันเป็นแบบนี้ทั้งหมดนี้นะมันก็คงสวยนะเห็นไหมเปลือกหอยเปลือกอะไร ใสไหมเห็นไหม พอเวลามันต้องกับแสงแดดนี่มันจะดูใส เนี่ยถ้าเห็นหมึกก็ต้องเห็นตอนนี้แหละแต่ตอนนี้มันเป็นน้ำน้ำลงอะนะอุ้ยเห็นไหมปลาตัวเล็กๆยังวิ่งอยู่เลย เอ๊ะขาเราก็เปียกแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมก็คงต้องปั่นจักรยานกลับแล้วล่ะอึ๊บโอ้ย พับไม่ทันละ น้ำมันใสจะพาเดินลุยน้ำกันนิดนึง ให้เห็นความใสของน้ำ อึ๊บ เห็นไหมมีปลาตัวเล็กๆ ปลาอะไรไม่รู้ ดูเราตามมันไป เห็นไหมยิ่งแสง สะท้อนนี่มันยิ่งทำให้ดูว่าน้ำมันสวย ท่ามกลางความร้อน โอ้โหดูคลื่นแบบ คลื่นซ้อทราย ริมชายหาด อะไรกันนี่ ดู เห็นไหมมันจะมีฝุ่นอยู่บ้างนะ รอบๆรองเท้าเรา มันเป็นรัศมีนะเหมือนเรากระโดดลงมาด้วยนะ ปุ้ม มันก็เป็นรัศมี ออกไปเหมือนพลัง ซุงโงกุง อึ๊บโอ้ยไปดีกว่าร้อน ไม่ไหวปั่นจักรยานกลับแล้วนะครับผม น้ำใสๆวันนี้ เราน่าจะได้สัมผัสน้ำใสๆกันยาวๆ เห็นไหม เราจะเปิด เราปั่นจักรยานอยู่เห็นไหมจักรยานเรา ปั่นจักรยานไป ปั่นจักรยานไป ต้องดูสังเกตผู้คนไป เหงื่อก็ซกไป เพราะฉะนั้น เราก็ กลับกันเลยดีกว่า กลับตรงนี้ไปแล้วโอ้ ต้องใช้สองมืออยู่ดี จอดจักรยานก่อน ทิ้งท้ายที่เดิมล็อกหนึ่งของตา ตาบอยหาดวอนตาบอยหาดวอนอะไรตาบอยตอนนี้ต้องเปลี่ยนชื่อให้ตาบอยแหลมแท่นดีกว่า